มาดูเรื่องของการให้ความสำคัญกับการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ อย่างที่เราเล่าไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็มีนะเรื่องของการ
ค่ะ
แจกรางวัลการประกาศรางวัลให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่บริหารได้อย่างดีเยี่ยม ทีนี้สำหรับปีนี้ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะทางสำนักงานคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาก็ได้ออกมาชี้แจงหลักเกณฑ์แล้วก็แนวทางในการประเมินรางวัลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือเรียกย่อสั้นๆว่าอปท.นี่แหละอปท.ไหนที่มีการบริหารจัดการดีนะครับทั่วประเทศเนี่ยคุณสามารถที่จะเข้ารับการคัดเลือกตรวจสอบแล้วก็เผื่อว่าถ้าหากว่าท่านบริหารจัดการได้ดีก็จะได้รางวัลด้วยโดยหัวใจสำคัญในเกณฑ์สำคัญที่สุดเลยก็คือความพึงพอใจของประชาชนครับนายมงคลชัยสมอุดรรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมชี้แจงขั้นตอนและหลักเกณฑ์ในการประเมินรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับผู้แทนอปท.ทั่วประเทศครับซึ่งงานนี้จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อให้อปท.ต่างๆได้เตรียมความพร้อมเข้าใจในการเข้ารับการประเมินจะได้เกิดความโปร่งใสเป็นธรรมแล้วก็ยกระดับการบริหารงานของอปท.ครับ
อปทเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะคืออปทที่มีมีความพร้อมสูงนะอปทที่มีความพร้อมระดับกลางๆแล้วก็อปทที่เพิ่งจะเริ่มต้นนะฮะ ทางคณะอนุกรรมการเนี่ยก็พยายามจะสร้างหลักเกณฑ์อปทที่เข้ารับการประเมินเนี่ยให้มีความเท่าเทียมกันนะฮะในเรื่องของในเรื่องของ ที่ไปที่มาผลงานรวมถึง ระบบบริหารจัดการเพราะต้องยอมรับว่าบางอปทก็เป็นอปทที่ใหม่ เพิ่งเริ่มใหม่แล้วคณะกรรมการก็บริหารชุดใหม่อะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้เราก็พยายามจะปรับหลักเกณฑ์ให้สอดคล้องกับความเป็นจริงมากที่สุดนะเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม เพราะเรามองว่าอปทที่มีการบริหารจัดการที่ดีเนี่ยจะตอบโจทย์ประชาชน ได้มากที่สุดเนี่ยควรจะเป็นลักษณะยังไงคืออยากให้มองเห็นภาพในอนาคตของอปทว่าอปทไหนที่ควรจะบริหารจัดการ ดีและตอบโจทย์ประชาชนก็ควรจะเป็นในแนวนั้น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอปทที่มีความพร้อมไม่มากเนี่ยก็อาจจะปีนี้ก็อาจจะมาดูหลักเกณฑ์ แล้วหลังจากนั้นก็กลับไปปรับเปลี่ยนไปบริหารจัดการให้ตรงกับเกณฑ์มากขึ้นให้ได้มาตรฐานมากขึ้นไปถึงขั้นถึงประกวดได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
หลักเกณฑ์เบื้องต้นเนี่ยนะครับเขาจะประเมินทั้งภายในภายนอกเลยโดยอปทที่จะส่งผลงานเข้ารับการคัดเลือกเนี่ยจะต้องได้รับการตรวจสอบความโปร่งใสจากหลายหน่วยงานนะครับอย่างเช่นสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินปปช ปปท แล้วก็กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นซึ่งจะเป็น จึงจะถือว่าเป็นอปทที่มีการบริหารจัดการที่ดีมีธรรมาภิบาลโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้รวมถึงหัวใจสำคัญครับการรับฟังความพึงพอใจของประชาชนครับ